สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันเป็นบทความของคุณเปลวสีเงินที่เขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงบนเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ ชื่อเรื่องว่าโควิดคือชีวิตจริงพรุ่งนี้ รายละเอียดมีดังนี้นะครับบอกว่ารัฐบาลเขาให้ปิดเฉพาะจุดแต่พอราชกิจจานุเบกษาประกาศเป็นข้อกำหนดออกมาก็ไปพูดไปพาดไปโพสต์กันเป็นว่าประกาศล็อกดาวน์กรุงเทพบ้างล็อกดาวน์ตอนตีหนึ่งเตรียมของสดไว้แล้วจะทำยังไงบ้างการปิดแคมป์เท่ากับส่งออกโควิดไปยังต่างจังหวัดบ้างปิดเฉพาะจุดทำเฮ่อะไรทำไมไม่ล็อกดาวน์กรุงเทพไปเลยบ้างเออราชกิจจาจะออกตีไหนไม่เกี่ยวของสดของแห้งหรอกดัดจริตลากไปเทียบกฎหมายเหมาเข่งตอนตีสี่เพื่ออะไรจะเบี่ยงประเด็นไปถึงไหนก็แหกตาอ่านสิเขาประกาศวันเสาร์แต่ให้มีผลบังคับใช้วันจันทร์แล้วจะสดจะแห้งหาอะไรอะไรที่มันเป็นไปในทางสร้างสรรค์ให้กำลังใจกันช่วยกันไม่เติมความชั่วร้ายเพิ่มเข้าไปในความเลวร้ายด้วยการบิดข่าวไม่เฟคนิวทำไมมันยากเหลือเกินหือหันไปทางไหนฟังทางไหนสื่อด้านไหนมันมีแต่ ด้านทิ่มตำให้เกิดภาพเกิดทัศนคติในทางว่าบ้านเมืองมันย่ำแย่ล้มเหลวไปทั้งหมดอะไรที่รัฐบาลประยุทธ์ทำมันต้องไม่ใช่ไม่ถูกไม่ดีไปทั้งหมดมันไม่ใช่ไม่ถูกไม่ดีจริงๆหรือเพราะประยุทธ์ไม่ล้มเจ้าประยุทธ์ไม่ยอมให้จักรวรรดิอำนาจตะวันตกเข้ามาใช้ประเทศเป็นฐานสงครามกับจีนและรัสเซียประยุทธ์ไม่ยอมระบบทักษิณไม่หงอให้แก๊ง เอ็น จี โอ และเชิญเขาเข้ามามีบทบาทอำนาจเป็นองค์กรแสวงกินบ้างสรุปแล้วมนุษย์สายพันธุ์ประชาธิปไตยไอทีนี่ถ้ารอดโควิดไปได้ก็สงสัยจะมีชีวิตอยู่ได้แบบไหนในยุคสังคมโลกไวรัสดิสรัปถ้ายังโมหะหน้ามึนอยู่ในสภาพมนุษย์สามนิ้วมันน่าห่วงนะต่อให้ร้อยปริญญาพันพ่อมหาลัยก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะไร้สติความระลึกรู้ไร้สัมปชัญญะการแยกแยะใคร่ครวญเพื่อการปรับตัวกลมกลืนเข้ากับธรรมชาติที่ส่งโรคระบาดเข้ามาดีไซน์ระบบชีวิตมนุษย์ใหม่เพื่อรองรับมิติโลก ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แทนที่จะเป็นคนรุ่นใหม่นำอนาคตชาติกลายเป็นขยะรุ่นใหม่ส่งไปแปรรูปปรุงรสเป็นอาหารหมาแมวกระป๋องนั่นละมากกว่าหลักการธรรมชาติมีว่าผู้อยู่กับโลกผู้หมุนไปตามโลก โดยไม่หลงติดโลกอันหุ้มด้วยโมหะเท่านั้นจะเป็นผู้ข้ามรอยต่อศตวรรษไปสู่ฝั่งสังคมโลกใหม่ได้ธรรมชาติมอบยานพาหนะสำหรับข้ามฝั่ง โอคาสู่โลกสังคมโลกใหม่ไว้เสร็จสับสติคือตัวเรือข้ามสัมปชัญญะคือหางเสือและใบเรือพวกโง่งมจมปลักวันๆเอาแต่ปั่นเฟซปั่นทวิตประดิษฐ์กระแดะด่าทุกเรื่องแบบนี้ความงั่งถ่วงจมทะเลโง่ก่อนข้ามไปสู่ฝั่งโลกใหม่ไม่ได้หรอกรู้ไว้ซะด้วย ที่ไวรัสโควิดเกิดระบาดไม่ใช่จีนหรือสหรัฐสร้างขึ้นหรอกถึงแม้เรื่องนี้ประธานาธิบดีบุชของสหรัฐพูดเป็นในเหมือนผายลมแล้วทำไก่ถามใครตดไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็เถอะแต่ผมจะบอกว่านี่คือธรรมชาติสุกดิบส่งเครื่องมือทำความสะอาดลงมากำจัดสิ่งสกปรกชั่วร้ายล่วงหน้าก่อนเรียกว่าเป็นการปัดกวาดพื้นที่โลกใหม่ทั้งสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตที่ชั่วร้ายไม่ดีดื้อด้านให้หมดไปแต่เข้าที่เข้าทางดีแล้วธรรมชาติก็จะปูเสื่อใหม่ต้อนรับแขกเหรื่อที่คัดสรรแล้วว่ามีสติสัมปชัญญะเข้าสู่พื้นที่สังคมที่เรียกโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มนุษย์สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องเป็นคนรุ่นใหม่ที่สมองในกะโหลกต้องมี Mind Soul Spirit ไม่ใช่ stupid อย่างเดียวทั้งสัญชาตญาณในความเป็นมนุษย์ฝึกแล้วสอนแล้วบ่มเพาะแล้วก็ไม่พัฒนาตอบสนองทางพูดคิดทำเยี่ยงสัตว์มนุษย์ได้ยังคงเป็นเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานเห่าฟัดกัดจิกตีปี้กินคือตอบสนองสิ่งเร้าไปตามสัญชาตญาณเรียกว่าสิ้นคิดสิ้นคนไม่มียางอายเพราะสติสัมปชัญญะไม่สามารถที่จะรับรู้ใคร่ครวญแยกแยะผิดถูกชั่วดีก่อนพูดก่อนคิดก่อนทำได้จากมนุษย์ธรรมดามือมีห้านิ้วก็ค่อยๆกุดเหลือสามนิ้วเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่พิกลพิการเห็นไหมธรรมชาติลงทันต้องพล่านตามถนนตามหน้าเฟซเป็นรายวันคิดดีไม่เป็นพูดดีไม่ได้ทำต้องแบบเลวร้ายตะกายเมืองสายพันธุ์แบบนี้แหละธรรมชาติจะไม่ให้ไปมีอยู่อยู่ในโลกสังคมศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนเชื่อไม่เชื่อผมอยากให้ทุกคนถามตัวเองก่อนเมื่อเกิดมาบนแผ่นดินไทยจะศาสนาไหนก็ตามเคยได้ยินคำนี้ไหมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว คงได้ยินจนชินหูกลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับทุกคนผมอยากบอกว่านี่ไม่ใช่คำพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นด้วยพระองค์เองแต่คือสัจจะแห่งธรรมชาติพระพุทธองค์ทรงมองเห็นจริงตามธรรมชาตินั้นก็ทรงนำมาตรัสบอกเทวดาและมนุษย์แม้ศาสดาทุกศาสนาก็มองเห็นความจริงแท้ข้อนี้และสอนสั่งหมู่มนุษย์คนรุ่นเก่าส่วนมาก เมื่อตรองตามแล้วจะเห็นสัจธรรมข้อนี้แต่คนรุ่นใหม่วันนี้เทคโนโลยีไอทีมันดูดกินสมองจนเหลือแต่กะโหลกจากนั้นแต่ละกะโหลกกลวงก็จะถูกแต่ละขบวนปั่นข่าวสารทั้งจริงทั้งเท็จแย่งกันยัดเข้าไปแทนมันสมองด้วยระบบอินเทอร์เน็ตคลาวด์ผ่านเครื่องรับชนิดต่างๆเช่นมือถือเพราะอย่างนี้คนรุ่นใหม่สมองอินเทอร์เน็ตจึงคิดวิเคราะห์แยกแยะไหนจริงไหนเท็จจากเรื่องราวไม่ได้เนื้อสมองไม่มีถูกแทนที่ด้วยเน็ตด้วยคลาวด์ไปหมดแล้วเป็นมนุษย์นวัตกรรมคือกึ่งวัตถุไปแล้วดังนั้นคำว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจึงไม่รู้จักไม่เข้าใจรู้ตามโปรแกรมที่เขาตั้งว่าพูดคิดทำอะไรก็ได้ตามใจชอบว่านั้นคือเสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพของมนุษย์พันธุ์ใหม่อาทิตย์ก่อน คุณปิยชีพ ส่งภาพถ่ายมาให้ดูหลายภาพและมีคำอธิบายกำกับว่าเทปูนห้องปลูกพืชใต้ดินลึกสิบเมตรศูนย์การเรียนรู้ปลูกพืชใต้ดินและไร้ดินเตรียมพร้อมรับมือมหาภัยพิบัติครับ เขาขุดสร้างเมืองใต้ดินเตรียมกันแล้วหรือนี่เห็นแล้วก็ทึ่งเอากันจริงจังขนาดนี้เข้าใจว่าแถวแถวเชียงใหม่ก็คุยกันเท่านี้แหละความจริงมีประเด็นเดียวที่ผมอยากพูดวันนี้แต่เรื่อยเจื้อยไปคืออยากบอกว่าเลิกคิดที่ว่าโควิดจะหมดไปเมื่อไหร่แล้วเอาแต่โทษรัฐบาลร้องหาแต่รัฐบาลอุ้มแล้วคิดใหม่ว่าเราจะอุ้มตัวเองด้วยการปรับวิถีชีวิตอยู่กับโควิดอย่างไรในสังคมโลกต่อจากนี้ตลอดไปนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเนี่ยนะครับเขียนเอาไว้ลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับให้ชื่อเรื่องเอาไว้ว่าโควิดคือชีวิตจริงพรุ่งนี้แน่นอนครับคุณผู้ชมครับว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วันนี้นะครับไม่มีท่าทีว่ามันจะยุติลงได้อย่างง่ายๆนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมกายเตรียมใจก็คือการที่จะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองให้สามารถนั้นอยู่ได้ในช่วงที่โควิดแพร่ระบาดนี้ได้อย่างไรการใช้ชีวิตนั้นต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติต้องใช้ชีวิตอย่างรู้คิดรู้ทำนะครับทุกอย่างนั้นอย่าประมาทโดยเด็ดขาดเพราะว่าโควิดมันอยู่ใกล้ตัวเราและมันมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อให้กับเราได้ตลอดเวลาดังนั้นสิ่งที่จะต้องทำก็คือว่าอย่ามัวแต่โทษคนอื่นเราต้องดูแลตัวเราเองให้สามารถที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้หากทุกคนช่วยกันแค่นี้เนี่ยครับวิกฤตของโควิด สิบเก้า ในบ้านในเมืองในโลกนี้มันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปเอง ก็ ลองดูแล้วกันนะครับเริ่มต้นที่ตัวเราทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะดีขึ้นอย่างที่คุณเปลวสีเงินได้เขียนเอาไว้นั่นแหละครับ